เพราะงั้นจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายสร้างความหมายด้วยธรรมขึ้นที่จิตใจของตัวทุกคน พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนว่าบาปมี ให้เชื่อว่าบาปมีบุญมีให้เชื่อว่าบุญมี ให้พากันละกันถอนบาปกรรมที่ทำลงไปแล้วจะเป็นค่าศึกแก่ตัวของเราเองบุญมากน้อยที่ทำลงไปแล้วจะเป็นคุณมหาคุณแก่ตัวของเราเอง นี่เป็นผลรายได้จาก ความปฏิบัติศีลธรรมในตัวของเราเองความชั่วค่อยปัดเป่าให้ห่างจางออกไปจากตัวของเรา ความทุกข์ก็จะห่างไปตามนั้นส่วนศีลธรรมให้พยายามให้เข้าใกล้ชิดติดพันกับตัวเองไปตลอดวันคืนปีเดือนมีความสั่งสมในความดี ซึ่งเป็นผู้พึ่งเป็นพึ่งตาย อาศัยตลอดไปได้คือบุญคือกุศลนี้ก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายมีความรักใคร่ใฝ่ใจ ต่อศีลต่อธรรมมากมากขึ้น